เปิดก่อนใครว่าได้เปรียบมาดูกันว่าเมื่อซันจากเกาหลีเข้ามาเปิด 007X ก่อนนะผลจะเป็นยังไงเดี๋ยวมารับชมเกมนี้ไปพร้อมกันบอกเลยว่าโคตรมันนะนี่คือการเจอกันระหว่างไทยกับเกาหลีในปี 2018 เดี๋ยวมารับชมไปพร้อมกันเลย
เบื่อไหมเวลาจะซื้อหรือจะขาย ID เกมทีไรโดนโกงทุกทีนี่เลยขอแนะนำเพจแอดมินต้น
No.
TP7 เพจรับซื้อและขายรหัสเกม RoV ที่ดีที่สุดณตอนนี้มี ID ให้เลือกเพียบเริ่มต้นเพียง 50 บาทเท่านั้น และใครที่เบื่อหรืออยากจะขาย ID เกม RoV ก็สามารถขายได้ที่เพจเช่นกันเพจแท้ยอดไลค์80,000เดี๋ยวจะแปะลิงก์เพจไว้ให้ใต้คลิปขอบคุณมากครับ
Okay.
เอาแล้วฮะ
เลี้ยวซ้ายผ่านตลอดครับนะฮะ
ครับผม จังหวะการดึงใครจะแม่นกว่ากันตอนนี้ครับรีบเอาเลเวล2กันก่อนครับแฮกกับมีมาร์ค
ป่าแล้วครับเจแจ็คนำทีมไปครับ คือการปะทะหรือการรับเวทไม่ได้เป็นผลดีแน่นอนครับเพราะเขามีอารามะ
โอ้แล้วเข้าไปเอาแล้วได้เอานึกว่าได้ก็ตกกระจายครับรีมิกฮะ โอ้เมื่อกี้ flicker เข้าไปเลยครับรีมิก
ได้ครับออกมาได้ก็ดีแล้วครับจังหวะเมื่อกี้
ใช่ฮะ โอ้ได้อะไรฮะได้แต่อากาศนะเมื่อกี้ ลมล้วนๆเลยครับแล้วเสี่ยงด้วยนะฮะ พุ่งไปแบบนั้น โอ
โอ้ดูครับ
้ อารามครับ pick ban rate นะครับ
ถ้าหลุดก็คือหยิบ
100%
ถ้าหลุดก็หยิบนะถ้าไม่หลุดก็คือโดนแบนนะฮะ
นี่น่าจะ
เป็นตัวละครที่ overpower มากๆฮะ
หยิบมาแค่2รอบหรือเปล่าฮะ 50% กับโอกาสชนะเนี่ย
หลายคนอาจจะสงสัยว่าตัวมันเก่งขนาดนั้นเลยเหรอครับแต่ว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยคือต้นเกมแทบที่จะไม่มี
โอ้
item เลย ก็แทบที่ไม่มีใครฆ่าอารัมได้อยู่แล้วนะครับ
ครับ
ตัวมันอึดด้วยจากความที่มันเป็นแท้งธรรมชาตินะครับแล้วก็มีการ regenerate เลือดมีการ sustain เลือดดูดเลือดจากตัว skill ของเขาด้วย
เอาครับและกระโดดเข้าไปยิงใส่เจแจ็คครับและเชลลี่มาปาดจังหวะนี้สวยครับสามารถทำให้เจแจ็คเจ็บหนักได้ครับเลือดเหลือเพียงแค่ข้อเดียวเท่านั้นครับแต่ต้องระวังการต่อจากแฮกครับที่เล่นเนี้ยคลิกซี่
ในทางกลับกันเองทางด้านของเกาหลีก็เล่นยากครับเพราะว่าทุกครั้งนะครับหลังจากที่กำลังที่จะโซนกันอยู่เนี่ยคุณก็ต้องหลบนะฮะทางด้านของ ลีเดอร์มาโตเจนนะครับของเป็น wave จากเปต้านั่นเองฮะเพราะว่าไกลและแรงมากๆฮะ
เอาครับเวลา1วินาทีครับที่อัพเซลดากอนกำลังจะเกิดตอนนี้เกิดมาแล้วเรียบร้อยครับ
เนี่ยดูฮะ ต่อไปก่อนครับเชเซอร์ลบไปข้อหนึ่งนะ
และวิ่งมาดับเบิลโอเล็กอยู่ในตำแหน่งที่จะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับตอนนี้ยังไม่มีใครมาจับเขานะแต่ด้านหลังเชสเซอร์นะครับเข้ามาปากใส่ที่รัสครับ stun ของดับเบิลโอแต่ว่ากระโดดติดกำแพงครับแต่ยังแก้ตัวได้อยู่ฮะเชสเตอร์เหมือนจะดึงอัพเซลดากอนออกไปก่อนนะครับเพื่อที่จะยื้อเวลาไม่ให้ไทยตีมังกรตัวนี้ฮะ
เคาะ กับการครับซันครับ
โอ้ซันเนียน
มาตัดทางด้านของเลสบัฟครับ
แต่นี่รู้ครับรีมิกเลือดเหลือน้อยและกระโดดเข้าไปกลางวงครับและได้
ได้ไหม ได้ฮะ
red buff ด้วยครับรีมิกฮะโอ้โหริวโนเอคริหรือจะสู้ของเครื่องของรีมิก
โอ้โห เรียกว่าตาต่อตาฟันต่อฟันครับ ทุกการกระทำมีบทบาทในตัวเกม
แต่ในครั้งนี้ครับจะไม่มีรีมิกเข้ามาช่วยและช็อกลงมาครับและเหมือนว่าจะได้อัพเซลดากอนไปสำหรับเกาหลีครับแต่ตอนนี้เชลลี่โดนดอกขึ้นไปบนฟ้าครับและดับเบิลโอเตรเข้ามาช่วยยิงในจังหวะนี้ครับและเก็บ first blood ไปได้ก่อนสำหรับมีมาร์คครับในไทยแลนด์ครับและราสครับโดนไล่จากมีมาร์คแต่มีมาร์คยังขยับตัวเข้าไปและเป่า
มีมาครับ มีมาครับ ยังตามอยู่หาโอ้ยสวย
เต็มเต็มฮะลมหายใจผมหอมไหมครับมีมาร์คไม่ได้กล่าวไว้โอ้ยเกือบตกเก้าอี้
ผมไม่แน่ใจว่ามี replay หรือเปล่านะครับแต่ว่ามีมาร์คนี่คุณจับตาดูมีมาร์คครับเป่าเลยฮะดูครับจังหวะเมื่อกี้ฮะคูทิกไวรัสนะไล่ทางด้านของรัฐครับแล้วจับตายรัฐเลยครับไม่ให้เข้า team fight ได้ครับ เพราะว่า comp นี้ของเกาหลีเนี่ยตัวระยะการยิงของทางด้านของไวโอเลตเองนะฮะ แล้วก็ damage เนี่ยเรียกว่าเป็นตัวจ่าย damage หลักก็ได้ครับ
และพราวมาแล้วครับความมั่นใจภูมิใจของไทยแลนด์ครับได้ทั้งมังกรได้ทั้งป้อมล่างตอนนี้การเงิน 8,600 นะกับ 6,500 เอาครับและล้อมมาอีกครั้งครับในขณะที่เกาหลีครับเพิ่งจะพ่ายแพ้มาในไฟเมื่อกี้ครับแล้วมอสเข้าไปอยู่กลางวงโดนจับด้วย
พยายามจะมาตัดวัดแล้วฮะ
snare ครับแต่นั่นคือสิ่งที่เขาต้องการจะไม่มีตัวจับครับสำหรับฝั่งของเกาหลีครับที่เข้าไปหาไทยแลนด์และแฮกโดนปาดโดยทางฝั่งเชลลี่ยักษ์แดงครับโอ้โหจุดจะทนคนอย่างเท
โอ้ช็อกสวยครับปาดแฮกไปฮะ สวยครับ ส่วนรีมิกเองนะครับก็ต่อกรกับทางด้านของไอริได้ดีครับไม่ให้ไอรินั้นเล่นสบายครับและตัวละครอย่างลิโป้เองเนี่ยถึงแม้ว่าเดี๋ยวนี้จะค่อนข้างถูก nerf ความสามารถไปเยอะนะครับแต่ว่าทดแทนมาจากทางด้านของคอนโทรลเลอร์ที่แรงขึ้น นะเพราะฉะนั้นในช่วงของท้ายเกมหรือการดัน tower เนี่ยก็จะค่อนข้างที่จะดีครับ
ครับรัสครับ เงินแค่ 1,500 นะครับ แต่ตอนนี้นี่ของขึ้นมาเป็นป่าเต็มสูบแล้วครับดับเบิลโอซูเร็ก และเข้ามาในป่าอีกครั้งหนึ่งครับมอสครับพยายามจะดึง red buff เข้าไปในพุ่มครับและได้หรือเปล่า red buff ไม่รู้ว่าใครได้ไปแต่ว่ามอสพุ่งเข้าไปหาฝั่งตรงข้ามและเชสเซอร์ครับโดนยิงจากมีมากครับและขออีกหนึ่งฮิตครับเก็บโดยมอสครับและตอนนี้เจแจ็คจับดับเบิลโอเซเครับค่อนข้างอันตรายแต่เหมือนว่าจะเอาตัวรอดออกมาได้และตัดเข้าไปด้านหลังครับและทางฝั่งดับเบิลโอเซพยายามจะยิงอยู่ครับแต่รอบนี้ไทยแลนด์ค่อนข้างจะเสียเปรียบเยอะฮะ
ตัดภาพไปที่รีมิกครับอย่างที่บอกครับว่าถ้าซันจะต้องไปเติม teamfight ครับรีมิกจะดันป้อมได้ดีฮะ
โอ้และไทยขอแค่เสียเพียงเล็กน้อยนะครับเพื่อก้าวสู่นะครับจุดที่ดีกว่าครับ
โอ้โหตอนนี้
เสีย2 ได้ป้อม
คุ้มมากๆครับ ผ่านไป5นาทีกว่าๆครับตอนนี้การเงินเรานำอยู่ประมาณ 2,300 นะครับและแอบิซอนตัวดากอนตัวนี้ฮะน่าจะตกเป็นของเราอย่างไม่ยากเย็นนะครับ
พูดตรงๆเลยฮะ4เกมแรกที่เจอกันในตอนเช้าไทยเสียเปรียบหมดช่วงต้นเกมมีเกมนี้แหละฮะที่ได้เปรียบครับในช่วงต้นเกม
ใช่ฮะ
และลีมิครับยังคงคุม red buff นี้ได้
ต้องชมการ draft ครับการมาของเปต้านะครับการเลือกเปต้าเนี่ยทำให้เราเล่นได้ง่ายขึ้นครับ ถึงแม้ว่าดูภาพโดยรวมแล้วฮีโร่เขาก็จะค่อนข้างเล่นได้ง่ายกว่านะครับแต่เรารู้ครับว่าเราต้องจี้จุดอ่อนเขาตรงไหนครับรัดเกมนี้เล่นยากจริงๆครับส่วนทางด้านของเชสเซอร์เองที่ปกติจะเข้าแถว2ได้นะครับก็ไม่ได้เข้าง่ายอย่างที่คิดนะ
และแฮกครับเล่นคริสซี่ตัวบางๆนะฮะเจอมอสนี่แหละครับที่พุ่งเข้าไปหวังจะเก็บลัสกระโดดหนีออกไปได้ครับ ตอนนี้พื้นที่มีแต่สีแดงของไทยแลนด์นะ ที่บุกเข้ามาจากทางฝั่งของเกาหลีฮะ
อ้าวเมื่อกี้ช็อกหรือเปล่าครับเชอรี่ช็อกหรือเปล่าฮะ
ใช่ครับเชอรี่ช็อกฮะ ช็อกเลยครับหลิวโนอิคาริครับกันบ้านไว้ก่อนครับสำหรับซันเนี่ย
ลั่นเหรอครับ
เหมือนเพื่อนจะแจ้งครับว่าช็อกลั่นนะครับ
น่าจะใช่ครับเพราะมันไม่มีอะไรเลยครับแกช็อกในป้อมอยู่เฉยๆเลยครับจังหวะเมื่อกี้นี้
ถ้าคิดในทางที่ดีอาจจะเคลียร์ creep ก็เป็นได้
ไม่คือคลิปไม่ได้อยู่ตรงนั้นคุณผมเห็นอยู่
คิดในทางที่ดีฮะ เอาครับและรอบนี้โดนแย่ง blue buff ไปครับแต่เจแจ็คเหมือนจะโดนลากกลับมาและเรียบร้อยครับตายไปก่อนครับสำหรับอารามและลีมิกใช้ฮิทัชโชเรสตาเลียนไปเหมือนจะไม่โดนลัดก็จริงครับแต่ยังสามารถเอาและปาก
โดนไหมโดนเต็ม ปักเต็ม
stun โดนลัดไปแบบนี้เรียบร้อยครับ defeat ครับโดยทางฝั่ง007 และวิ่งไปต่อที่เลนกลางครับและเชลลี่กระโดดช็อกรอบนี้แม้ว่าจะโดนอากาศก็ยิงแต่สามารถโซนฝั่งตรงข้ามออกไปได้ค่อนข้างเยอะครับแต่ตอนนี้ดับเบิลโอขอต้องการยิงป้อมก่อนและเพื่อนแทงป้อมให้และยิงต่อไหมยิงไม่เข้าก็ไม่ฝืนครับถอยกลับมา
โอ้สวยอะฮะ โอ้มาฟอร์มดีจริงๆครับและการที่ทางด้านของมีมาร์คเลือกเปต้ามาครับทำให้เราเห็นว่าเมื่อกี้เจแจ็คนะครับที่เล่นทางด้านของอารัมยืนไม่ไหวครับ
และที่เด้งกลับมาไม่ใช่ดึงนะเมื่อกี้กราบขออภัยครับพูดถิดไวรัสของมีมาร์กนี่แหละ
โอ้ทรงสวยจริงๆฮะเกมนี้ และอารามเองเกมนี้เป็นโลมมิ่งครับไอเทมก็จะไม่ได้เยอะเวอร์นะครับอย่างที่เรารู้กันเพราะปกติแล้วเนี่ยจะเอาอารามไปเลนข้างซะมากกว่าครับแล้วเปิดทางด้านของ Abyssal Dragon ต่อในทันทีฮะ
เชสเซอร์เห็นครับและชาร์จหมัดสำหรับสกัดครับและพุ่งไปพยายามจะปัดออกแต่ว่าโดนไล่ยิงมาแบบนี้แชลลี่หาจังหวะครับจะช็อกลงตรงไหนครับยังเลือกอยู่ครับและช็อกลงใส่ลัดที่อยู่ด้านหน้านะครับในขณะนี้ดับเบิลโอเทยิงไล่ไปที่ลัดแต่ว่ากิ้งไปด้วยเทคนิคไฟเออร์หลบไปได้ครับแต่ว่าแฮกเป็นคนที่รับอยู่ครับแต่ดับเบิลโอเทครับเหมือนจะเจอไล่จากซันและดิโนอีกคราวนี้มาแบบนี้กด ICQ เก็บไปได้ในขณะที่โดนอยู่ครับทางฝั่งของลีมิกด้านบนก็เนียนอยู่เหมือนกันครับแต่ตอนนี้มีมาร์คบอกเพื่อนให้ถอยแต่ลีมิกไม่ได้ดันต่อเพราะ creep ไม่เป็นใจฮะ
โอ้โห
แต่มอสครับเจอไล่จับจากซันครับปาใบพัดไม่โดนครับ โอ้ตอนนี้ฮะโดนบุกหนักจริงๆครับสำหรับฝั่งของเกาหลี
4-8ครับเรานำอยู่4 ตัวครับ
อ้าวครับแล้วมาเจอซันกลางทางครับแดด1แดด2แดด3หมดไปแล้วแล้วแดดซันเลียนกระแทกกลับมารวมถึงผู้ติดไวรัสของมีมาครับชัดดาวไปไม่รู้ใครก่อนแต่มีคนตายเว้ย
ยาวไปครับตอนนี้ฮะและกำลังจะขึ้นเป็นทางด้านของคิริคอลครับทางด้านของสลิม
ช็อกไปครับตาม step ครับโอ้ยช็อกมาเด้งกลับเรียกว่าเล่นแทมเบอรีนอยู่ฮะ <laughs> ตอนนี้ต้องมาดูกันต่อนะครับว่าจะได้ป้อมกลางเมื่อไหร่เป็นป้อมที่สำคัญสำหรับทั้งสองฝั่งมากนะครับเพราะเป็นการเปิดป่าหรือ vision ของฝั่งตรงข้ามทันทีเลยนะ มาหลอดของเช ค่า10ตาย5 assist 25
โอ้โหตายน้อยมากๆนะครับ
ครับ เอาครับได้ Abyssal Dragon ไปแล้วครับสำหรับฝั่งของไทยแลนด์ครับและเหมือนว่าจะกันช้าเกินไปครับเกาหลี ทำให้จะต้องถอยกลับไปกันที่ป้อมของตัวเองฮะ
โอ้รัดเกมนี้เล่นไม่ออกเลยครับ
เอาแล้วจะจับซันหรือเปล่าครับยังจับซันไม่ได้ในขณะที่เจแจ็คครับก็ไม่สามารถที่จะยืนได้เพราะอึดไม่เพียงพอฮะ ดูจากของก็มีเพียงแค่นะครับ Shield of Ross อันเดียวเท่านั้นฮะ ได้แต่ยื้อจะทำ damage ได้ไม่เยอะครับ และคีบดันมาแบบนี้เชลลี่ครับจะใช้ช็อคเพื่อกดดันฝั่งตรงข้ามหรือเปล่าไม่จำเป็นนะฮะเดินไปดื้อๆนะครับแม้ว่าช็อคจะพร้อมนะครับแต่ว่ากระดานเหมือนจะไม่มีที่ให้เขียนและมอสโดนตีแบบนี้ครับทำให้เชลลี่ต้องช็อคเข้ามาช่วยครับ โอ้ยังไม่มีใครตายหวาดเสียวจริงๆครับไทยแลนด์
ต้องระวังทางด้านของซันนะครับเนี่ยซันพยายามที่จะเก็บตกนะครับตัวที่เลือดน้อยแล้วทางเราตัดสินใจที่จะเปิด Dark Slayer ในทันทีฮะ
โอ้โหตันไปรอครับรออะไร
รอเกอร์เลยครับไปรออยู่ตรงกลางฮะ
โอ้ เพลงนิวจิ๋วขึ้นเลยครับให้ฉันรอฉันได้อะไรฉันไม่ได้แถมเสีย Dark Slayer โอ้แม่เจ้า
โอ้ แม่เราต้องชมทางด้านของมอสครับเพราะเอาจริงๆแล้วเนี่ยมอสเกมนี้ยืนยากนะครับแต่แกจะตายแกก็ไม่ตายจะตายแกก็ไม่ตายฮะ
โอ้และตัวที่เดินมามันเป็นมาหลอดครับไม่เป็นตัว Double O ตัวหรือกระต่ายน้อยที่หลงมาครับ
โอ้ สันนี่เซ็งเลยฮะ
เอาครับมาที่ด้านบนครับตอนนี้ไทย3คนพยายามจะบุกเอาป้อมให้ได้ครับและดับเบิลครับนี่ครับปา stun ไปกดดันฝั่งตรงข้ามและได้ป้อมด้านบนเป็นที่เรียบร้อยครับซันไปทำอะไรตรงนั้นวะน่ะ ซันไม่ช่วยเพื่อนแล้วซันตัดบูฮะแต่ตอนนี้ไทยแลนด์ตัดป้อมครับ และไทยแลนด์ก็คิดอยู่นะว่าซันไปไหนฮะ
คือเอาง่ายๆซันก็คงตัดสินใจว่าอยู่เองก็เข้า teamfight ไม่ได้ครับ
และซั
พยายามที่จะไปตัดนู่นตัดนี่ก่อนดีกว่า
นเป็นไรครับ บ้านไม่กลับแล้วฮะหรือว่าเพื่อนไม่รักฮะไม่ยอมกลับบ้าน
รอตัดคลิปรอตัดคลิปคุณรอตัดคลิป
อ๋อต่อตัดคลิป มานะฮะเอาครับและซันเจอเชอรี่เลยครับไอตัวที่ไม่ค่อยอยากเจอก็ดันเจอเหลือเกินตื่นตัวที่อยากเจอก็ไม่พบเจอสักที และเข้ามาทีไฟเจแจ็คโอ้เลื่อนรถเร็วมากเลยฮะแป๊บเดียวครึ่งหลอด
โอ้บุกหนักครับทรงสวยจริงๆครับทีมไทยทีมนี้
โอ้
ตอนนี้ครับแล้วเชอรี่ครับมาที่ทางด้านของเลนล่างครับเจอด้านของซันนะ
จะบอก เอาครับ มาดูกันนะที่ด้านล่างเชอรี่แยกดันมานะครับรีมิกขึ้นด้านบนครับ3ตัวกลางครับตอนนี้กดดันอยู่ครับและแยกไปเอา Abyssal Dragon สำหรับฝั่งของไทยแลนด์ครับแม้ว่าจะได้ Dark Slayer มานะแต่เหมือนว่าจะทำอะไรได้ไม่เยอะฮะ
อะไรนี่ครับสุดเลยครับลากมาสุดก็ฆ่าได้ครับ
ปาเสร็จปุ๊บครับปา stun ไปไม่โดนไกรีมิกไปจับแฮกได้หรือเปล่าและช็อกมาไม่โดนอะไรจังหวะนี้ครับเหมือนจะเสีย ulti ฟรีๆไปค่อนข้างเยอะฮะ แต่ว่าปาครับพยายามจะเก็บซันครับซันจะไปไหนฮะ ซันรอใช่ไหม
ดันมาที่ล่างฮะ
ซันรอไม่ว่านะแต่ล้างจานนี่ซันไลเลยนะฮะ
แม่อย่างดีที่ซันนะถ้าจังนี่อีกความหมายหนึ่งเลย
โอ้จังงังงังจะติงเอ๋ย
แล้วขึ้นบ้านไม่ยากนะครับเรามีเชอรี่ที่ช็อกได้นะครับเรามีรีมิกที่ฟันป้อมได้
และโซนมาแบบนี้แฮกไม่โดนครับแต่ว่าโซนเพื่อเอาป้อมครับสำหรับฝั่งของไทยแลนด์และเชอรี่เดินกลับมาได้ครับหาเพื่อนร่วมทีม
แม่ผมย้อนไปในช่วงของ
สุไหโกลก
ไปทางช่วงของเกาหลีที่พูดตอนเช้าได้ไหมที่บอกว่าไต้หวันนี่เล่นฮีโร่เดิมๆเดาไม่ยากฮะ
ครับ ฮะ
อันนี้นี่ย้อนมาถึงตัวเองแล้วครับ พอเจอเราแก้ทางไปไม่ว่าจะเป็นทางด้านของเปต้าเองนะหรือว่าลิปโป้เองก็ตามครับ พลิกมาได้ดีจริงๆฮะทางด้านของไทยแลนด์ในเกมนี้
และ
โอ้แล้วดู item ของลิปโป้ครับ โอ้ Mantle of Ra ครับ Spear of Longinus นะครับรวมถึง Oni Arm นะแล้วค่อยออกเป็นกันเวทผมว่าน่าจะขึ้นเป็นทอยเลยนะ
โอ้โหเรียกว่าตอนนี้รีมิกเป็นคนชอบทำอะไรซ้ำๆซากๆฮะ คือทวนเก่งนั่นเองฮะ
ผมกลับมาแล้วหลังจากที่ผมซ่อมสายอยู่นานผมมาแล้ว
ครับ โอเคนะฮะเรียกว่าเคเบิลขาใต้น้ำ
ใช่
อ่ะ
ตอนแรกผมไม่ได้ยินเสียงผมเลยงุบงิบงุบงิบกับทีมงานซ่อมเสียงอยู่
แต่ตอนนี้กลับมาเต็มรูปแบบนะครับโดยเฉพาะทางฝั่งของไทยแลนด์นะฮะ ซึ่งไม่น่าเชื่อฮะ
โอ้คุณดูสลิมฮะ
โอ้โห
อีฟิคอครับ
เน้นเร็วเน้นเร็ว เอาละเคลียร์คลิปโอ้โหเคลียร์คลิปเร็ว ต้องหาทางขึ้นบ้านแบบใหม่ฮะ
แหม
แบบนี้เหมือน
ไม่คุณขึ้นได้คุณเชื่อผม ลองมีลิปโป้
เอาละแยกนะครับ212ครับ
224ฮะ
248ครับ
236ไปไหนฮะ
ไม่รู้เหมือนกันแต่ตอนนี้ครับ
ชาร์จเข้าไป
ขึ้นมา 4บนครับ โอ้ บน4วิ่งล่าง1ฮะ
ไอ้ถูกกฎหมายหรือเปล่าเนี่ย
<laughs> อย่าทักสิเดี๋ยวกูซวย
โอ้ชาร์จเข้าไปเต็มๆครับนี่ฮะไปต้าฮะ
เอาครับแล้วเอาลัดจะไปอยู่อะไรตรงนั้นนะ Technical Fire อยู่นี่ก็หลงครับและเชนเซอร์กลายเป็นคนตายแทนครับจากการ
เอารัดหลงรัด
Technical Fire กิ้งพลาดของลัดครับ
ชอเข้าไปต้มก่อน
และมาตีป้อมตรงกลางทันทีแต่ว่าคีปดันหมดอีกครั้งหนึ่งครับเคลียร์เร็วจริงๆครับ
แหวนแบบบูบัฟหน่อยไหม
โอ้ใจหายวาบเลยครับลัด
มานายังมีอยู่ฮะ
เอาครับคีปหนึ่งตัวครับ
โอ้ยดูแฮกครับ
ที่พยายามจะกันไว้ให้ได้ครับแต่ว่าโดนต้องหลบ stun ของอารามครับ
มันเคลียร์คลิปไวจริงๆนะทางด้านของเกาหลี
โอ้ ยังโดนบุกหนักอย่างต่อเนื่องเป็นสถานการณ์ที่กดดันสำหรับทั้งสองฝั่งครับ
สาดเข้าไปครับมีอะไรก็ตอดไปให้หมดครับทีมเราทีมโป๊กฮะ
ช็อกลงมาจังหวะนี้ครับและเหมือนว่าจะตีป้อมครับแถมคนครับแต่ว่าเจลลี่ตายไปแล้วด้านขวาครับซันครับกระโดดหนีออกมาครับแต่ว่ายังยิงป้อมได้อยู่ครับและเจแจ็คตายไปเช่นกันครับตอนนี้เสียไปแล้ว1เอา2ตัวฮะ
โอ้คือไม่ว่าเราจะได้เปรียบทุกไฟแต่ว่าก็ยังเหนียวเคลียร์คีปได้นะครับต้องยอมใจทางด้านของเกาหลีจริงฮะและทางด้านของมอสครับได้ทางด้านของฟอร์ตี้ริเวล่า
โอ้ อุ้ย โคตรจะหนืดครับจังหวะนี้ครับโดนเข้าไปครับดูว่าเดินแทบไม่ออกครับถ้าเป็นเวอร์ชั่นเก่าบอกเลยว่าไม่ต้องเดิน
แล้วเชสเซอร์เองมีทางด้านของโอมิอาร์มแล้วนะฮะ
เอาซันไปแล้ว ซันไปแล้ว
สามมาอีกแล้วสามมาอีกแล้ว
ซันรอฮะ ซันรอครับ
นี่ซันหรือกระแมเนี่ยเก็บตกตลอดเลย อย่าฟันนิ่งไว้ซัน
ซันรออ้าวแล้วตัวนี้ซันรอปั๊บกดริวโนอิคาริเข้ามาปาดและมีมาร์คเข้ามาช่วย 007X และซันครับโอ้
โอ้ ยเซอร์ไพรส์ในฟูดกูดดิ้ง
ย สไลด์ฮะ โอ้เจอล้างไปเรียบร้อยกันจากภูดิตไวรัสครับ ซันทำอะไรฮะ
แม่กาจะกินเนียน
โอ้กระต่ายครับกระต่ายที่มีผู้เฒ่าขี่มังกรนะครับ มาช่วยเหลือทันเวลา
โอ้ยคุณเราดูไอเทมมีมาครับขึ้นเจาะมาเต็มสูบเลยฮะ
นี่ถามจริงครับว่า
ดู ครับ
e-sport player หรือว่านักขุดเจาะน้ำมันฮะ
อ้าวแล้วโดนไปเต็มๆอย่างนี้
เอาโดนแฮ กโอ้แฮกครับแฮกเดทครับแล้วลัดตายไปหนึ่งครับขึ้นบ้านง่าย
โอ้
ครับผมนะครับตอนนี้สำหรับไทยแลนด์ครับ
ไทยแลนด์
สู้สู้
ไทยแลนด์
สู้ตาย
ยาวไปยาวไปครับตอนนี้
อย่าไปอย่าไปอยู่ที่เลนล่างครับตัดมาเลนบนครับตอนนี้ป้อมแตกเสร็จปั๊บเรียบร้อยครับแล้วดันเข้าไปต่อครับกำลังจะได้เกมแรกสำหรับไทยแลนด์เชสเตอร์ครับกันอยู่แค่คนเดียวสำหรับเกาหลีครับเลยมีตันครับตันมาอีกแล้วตันเข้าไปถึงตัวดับเบิลแต่ตอนนี้ตันครับบอกเลยว่าลิวโนกล้าง้ท่อครับโอ้โหเรียบร้อยไปครับไม่โดนอะไรทั้งสิ้นครับ
ช็อกก่อนเลย โอ ปาดถึงหน้าป้อม
และเหลือเพียงแค่ป้อมล้วนๆที่ไทยแลนด์จะต้องตีและเก็บเอสนาทีที่16รวมถึงเก็บเกมแรกไปสำหรับไทยแลนด์
มาแล้วครับเกมแรกให้ยิ้มให้อุ่นใจกันครับแล้วดูฮะบรรยากาศ เอาละฮะ
วัน
ใจมันมา